สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มายกลอบปูดำ วันนี้น้ำสองค่ำครับ เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบแปด มาดูกันครับ ผมวางลอบไว้เจ็ดสิบลูก จะได้ปูกี่ตัวกี่กิโล นี่คือลูกที่หนึ่งของวันนี้เลยนะครับ ลูกที่หนึ่งได้หนึ่งตัวตัวเล็ก สองลูกได้สองตัว ลูกนี้หนึ่งตัว ลูกนี้หนึ่ง ตัวเล็กหนึ่งตัว นี่นะครับรอยหักกิ่งไม้ของเพื่อน เพียบเลยรอยหักกิ่งไม้ เพื่อนวางหมดแล้วเรามาซ้ำ ถ้าไม่ซ้ำก็ไม่มีที่วาง หนึ่งตัว ที่ผมยกลอบมาสิบห้าลูกครับ ได้ห้าตัวอยู่ หนึ่งตัว ตัวเล็กหนึ่งตัว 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 ครั้งนี้ได้ตัวเล็กสองตัว ได้ตัวใหญ่หนึ่งตัว ลูกนี้ได้ตัวเล็กแต่เล็กเกินนะครับ ต้องปล่อยทิ้งครับ ตัวเล็กหนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวครับ จุดนี้ได้ตัวใหญ่นะครับ จุดนี้ไม่เคยวางนะครับ ที่แปลกๆไม่มีใครวางหรอกครับ มีตัวด้วยครับ ที่แปลกๆส่วนมากจะได้ปูได้ตัวใหญ่ ส่วนมากผมจะวางบนโคกที่ที่น้ำไหลแรงนะครับ บางทีไม่ได้เป็นร่องสวยอะไร ได้สามตัวแต่ว่าได้สองตัวครับ ตัวนี้ต้องเอาทิ้ง หนึ่งตัวตัวเล็ก ได้สองตัว หนึ่งตัว ลูกที่หนึ่งได้สามตัว ได้สองตัวได้ตัวใหญ่กล้ามเดียวแล้วก็ตัวเล็ก ตัวเล็กหนึ่งตัว ได้สองตัว ได้หนึ่งตัว หนึ่งตัว ได้สองตัว ได้สองตัว ปูเมียตัวกับสามขีด ได้สองตัวตัวเล็กตัว แล้วก็ตัวใหญ่ น่าจะได้ครับตอนนี้สามขีด ได้หนึ่งตัว ได้สามตัวแต่เอาได้สองตัว หนึ่งตัว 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 ได้หนึ่งตัว ได้สองตัว เอ้ยสามตัว มันแอบอยู่มองไม่เห็น ได้หนึ่งตัว ตัวเล็กหนึ่งตัว โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จภารกิจยกลอบแล้วนะครับ วันนี้ก็มีตัวบ้างครับได้ห่างๆยกลอบช่วงแรกๆไม่ได้ปูเลยนะครับ ยกสี่สิบลูกได้สิบกว่าตัว มาได้ช่วงหลังๆครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนที่มัดปูเสร็จนะครับว่าเป็นไซส์อะไรบ้างแล้วก็กี่กิโลครับ นี่ครับผลงานได้ประมาณห้าสิบห้าตัวครับ เดี๋ยวมาแยกไซส์ก่อนครับ นี่คือไซส์เล็กได้สามสิบเจ็ดตัว ไซส์กลางได้สิบตัว ไซส์ใหญ่ได้แปดตัว ปูไข่ได้แค่สองตัว เดี๋ยวมาดูน้ำหนักรวมครับ ได้เก้ากิโลกว่าเกือบสิบกิโล